สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ และตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับไอแลนด์ทัทิชานะคะสำหรับในคลิปนี้ค่ะจะพาทุกคนเนี่ยมาใช้งานตัว Compare Average Volume ไฟว์ ที่ไอเคยให้ทุกคนตั้งค่ากันไปนะคะสำหรับในหน้ากราฟแบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถที่จะไปตั้งค่ากันได้ใน eFin Stock Pickup นะคะซึ่งเป็นโปรแกรมใช้ฟรีค่ะ และก็แน่นอนเลยว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยตั้งค่าเลยนะคะ ให้คุณเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิปเก่ากันก่อนนะคะ คลิปนี้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ พอเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ในวันที่ตลาดเปิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายเราก็สามารถที่จะหาหุ้นนะคะที่จะเข้ามาเล่น Day Trade ได้ เอาละค่ะวันนี้นะคะไม่ว่าคุณจะมีพื้นฐานหรือไม่มีก็สามารถที่จะ Day Trade ได้ง่ายๆแล้วค่ะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าไอ้คำพูดว่าง่ายๆเนี่ยคือการหาหุ้นเข้ามาเล่น แต่การที่จะทำให้ได้กำไรเนี่ยมันก็มีขั้นตอนมีวิธีการอยู่นะคะซึ่งคุณจะต้องผ่านการฝึกฝนค่ะ เอาละค่ะวันนี้ถ้าเกิดใครที่อยากจะเห็นเคล็ดลับของไอซ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูที่หน้าต่างของเรากันเลยนะคะ ตัวหน้ากราฟของเราเนี่ยคุณจะเห็นว่าตัว ยู เค เอ็ม นะคะติดเข้ามาทั้งช่องสอง space และสาม space แบบเต็มทุกพื้นที่ ทุกพื้นที่มีแต่ ยู เค เอ็ม นะคะ เราก็เลยลากเข้าไปในช่องกราฟเพื่อที่จะดูว่าเราจะตั้ง stop loss ไว้ที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งจริงๆหุ้นตัวนี้มีการ break out ขึ้นมาตั้งแต่วันก่อนแล้วนะ แต่ว่าวันนี้มีการกลับมาเล่นกันอีกหนึ่งรอบนะคะ จริงๆมันก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าหุ้นเนี่ยเพิ่งจะ break out ถ้าเกิดเราอยากได้เงินเลย ส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาเล่นหุ้นที่มีการ break out แบบนี้นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยราคาค่ะ จริงๆเนี่ยขึ้นไปถึง สี่จุดสี่สี่ แล้วนะ แต่ว่า มันผ่านไม่ได้นะคะ เพราะว่าแนวต้านอยู่ที่ สี่จุดสี่สอง นะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยค่ะว่า เออแท่ง volume เนี่ยหนามาก มีคนเข้าซื้อเยอะ พอเราดูตัวกราฟแล้วนะคะ ดู bid offer ไปแล้วเนี่ย เมื่อกี้เห็นแล้วว่าเออ bid offer มันหนาแน่นนะ แต่ว่าเราอ่ะจะซื้อตามเลยไหมไอจะมาดูทางฝั่งของ trade log ทางด้านขวามือนะคะให้คุณเนี่ยเข้ามาดูตรงนี้เลย ดูว่ามีคนเข้ามาซื้อเยอะแค่ไหน อย่างตอนนี้มีคนเข้ามาซื้อที่ สี่แสน หุ้นนะคะ สองแสน หุ้น สี่แสน หุ้น ซึ่งมันเป็นปกติ แต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมียอดเข้ามา หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดพันห้าร้อย หุ้น เนี่ยอย่างเงี้ยแสดงว่าผู้ที่มีเงินใหญ่นะคะ ผู้ที่มีเงินเยอะกว่าเรา เขาเข้ามาทำราคาแล้วนะคะตอนนี้ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็มีไม้ใหญ่ๆตามมาอย่าง หนึ่งแสน หุ้น ห้าแสน หุ้นนะคะ เนี่ย สามแสน หุ้น สี่แสน หุ้น หนึ่งแสน หุ้นเข้ามาอีกแล้วแบบเนี้ยคือให้มองว่าผู้ที่มีเงินใหญ่คนนี้ไม่รู้ว่าเป็นเจ้ามือหรือเปล่านะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแค่คนที่มีเงินมากกว่าเรา เขาเข้ามาซื้อโดยที่เขาไม่สนแล้วว่าต้นทุนมันอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นการ ทำราคาขึ้นไปอะค่ะคุณผู้ชม ทีนี้นะคะคุณจะเห็นว่าในราคา สี่จุดสี่สอง เนี่ยมันเป็นแนวต้านเดิมนะ เห็นไหมว่าราคามีการขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะเบรกขึ้นมาแล้วก็ยังไม่ผ่าน ซึ่งไอ้มองว่าถ้าเกิดเขาผ่านไปได้นะคะ มันก็จะเป็นการระเบิดของราคา แล้วก็ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะจับตาดูตรงช่อง trade lock เนี่ยแหละค่ะว่าจะมีคนเทขายหรือไม่ ถ้าสมมติว่ามีคนเทขายเยอะๆนะคะ ไอ้ก็มองว่ามันน่ากลัว แล้วก็อาจจะมีการขายด้วย แต่ว่าการตั้ง stop loss เนี่ย ถ้าเราดูจากกราฟนะคะ ดูจากเทคนิคแล้วเนี่ย ไอ้มองว่าไอ้จะ stop loss ที่ สามจุดสามศูนย์ ซึ่งมันก็ไม่ได้หนักหนาอะไร ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่แบบไม้ใหญ่ๆใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่ไม้ใหญ่เข้าไปนะคะ ก็มองว่าควรจะ stop loss ที่สัก สามจุดสามแปด นะคะ เพราะว่ามันลงมาแบบครึ่งหนึ่งของแท่งเขียวๆใหญ่ๆนี้แล้วนะคะ ก็เลยมองว่าอ่ะจุดนี้เป็นจุดที่ควรจะเทขายออกมานะ ถ้าเกิดเขามีการขายเยอะๆนะคะ ทีนี้ระหว่างนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าตัวกราฟเนี่ยก็มีตัว volume ที่เป็นสีเหลืองสีแดงสลับกันไปนะคะ ถ้าเกิดตัว volume มีแท่งแดงสองแท่งเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจังหวะที่ให้ขายเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆการตั้ง stop loss ไว้ในใจเนี่ย ก็ควรจะทำนะคะอ่ะอย่างตอนนี้นี่นี่มีคนขายที่ สามจุดสี่ศูนย์ นะคะ เป็นล้านหุ้นเลยอะล้านกว่าหุ้นนะคะ แบบนี้ เนี่ยถ้ามีลักษณะแบบนี้นะคะ ก็มองว่าคนอื่นๆอาจจะตกใจแล้วก็ขายตามนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาขายออกไปแล้วมีคนสู้ราคาอย่างตอนนี้มีคนสู้เข้ามาที่ สามจุดสี่ศูนย์ คือมีคนขายไปล้านกว่าหุ้นก็จริง แต่ว่ามีคนที่ bid ราคา คือมีคนเสนอซื้อเข้ามาในราคา สามจุดสี่ศูนย์ เรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดู bid offer อีกรอบนึงเพื่อความชัวร์ว่า เอ้ย เราควรจะตั้งขายไว้ไหมอะไรแบบนี้นะ อ่ะทีนี้นะคะตัว bid offer เนี่ยคุณจะเห็นว่าฝั่ง bid ก็หนานะคะ แต่ว่า offer เนี่ยก็หนาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะมองว่ารอได้ค่ะ รอได้ แล้วก็มีคน mark ที่ราคา สามจุดสี่สี่ คือไม่ให้ผ่านไปได้นะคะ ไม่รู้สิว่าใครเป็นคน mark <laughs> ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อเลยนะ ระหว่างนี้นะคะ เรานั่งเฝ้าอยู่เนี่ย ก็จะเห็นว่าราคามันยังไม่วิ่งไปไหนนะคะ จริงๆมันเพิ่งจะแบบ ห้า นาทีเองนะคะ แต่แบบนี้ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีเงินเหลือ แล้วก็อยากจะเล่นตัวอื่นไปด้วยนะคะ ระหว่างวันเนี่ยไอ้ก็มองว่าคุณสามารถที่จะไปหาหุ้นอีกตัวหนึ่งมาเล่นได้นะคะ เพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงนะคะ อย่างตัวเองก็มีการแบ่งเงินบางส่วนนะคะ เพื่อที่จะไปหาหุ้นอีกสักตัวหนึ่งมาเล่นแบบนี้ วิธีการนะคะในการหาหุ้นมาเล่นเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เพื่อนๆก็จะต้องไปดูตัว spread นะคะ แล้วก็หาหุ้นว่าเอ้ยมีตัวไหนที่ติดเข้า spread มา อย่างตอนนี้ก็เฝ้าตัวนี้นะคะ ยู เค เอ็ม อยู่ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งถ้าเกิดมันไม่ไปไหนเนี่ยเราก็จะไปหาหุ้นตัวใหม่เล่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ปล่อยเขาไว้ก่อน เพราะว่า โอเค ราคา bid offer อะไรก็ยังสวยอยู่นะคะ ไม่น่าเกลียดอะคือมันไม่ได้แห้งเกินไปอะถ้าสมมติว่า offer แห้งๆเลยนะ ทุกช่องแบบบางๆ ไม่มี volume นะคะ แบบนั้นอะเราถึงจะแบบเท อ่ะตอนนี้มีคนขายที่ สามจุดสามแปด แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้เยอะอะไรมากเนาะ แล้วระหว่างนั้นก็มีคนซื้อเข้ามาที่ สามจุดสี่ศูนย์ อีกแล้วนะคะ สู้กันอยู่ ราคาก็สู้กันอยู่อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปดูว่าถ้าเกิดเราจะหาหุ้นตัวใหม่เล่นเนี่ยทำยังไงนะ จะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาย่อหน้าต่างนี้ลงไปนะคะ เพื่อที่จะดูว่ามีหุ้นตัวไหนติด spread เข้ามาอีกบ้างนะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับหน้าจอนิดนึงนะคะ ย่อกราฟ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะย่อขึ้นไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามีหุ้น เอ็กซ์ พี จี นะคะ ติดเข้ามาที่ สี่จุดหนึ่งสี่ เนี่ยถ้าสมมติว่าคุณเข้าไปนะคะ คุณก็ต้องเออไปดูว่า bid offer เป็นยังไง volume เป็นยังไงนะคะ แล้วก็ค่อยเข้าไปเล่นนะ ไม่ใช่ว่าเห็นว่ามันติดมาก็จะเข้าไปเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาสรุปการไล่ราคาของไอให้ฟังนะคะ คือในวันนั้นเนี่ยไอเข้าไปซื้อในช่วงราคา สามจุดสี่สอง ใช่ไหมคะ แล้วก็เห็นว่า bid offer เนี่ยมันดูดีนะ bid หนานะคะ offer ก็หนา แต่ว่า offer เนี่ยบางกว่านะคะ ก็เลยมองว่าเออทรงแบบนี้ดูดีนะ แล้วก็การเข้าไปซื้อนะคะ ค่อนข้างที่จะหนาแน่นมาก volume เยอะนะคะ แล้วก็มองว่าการที่มีคนหวดเข้าไปไม้ใหญ่เนี่ย เราจะต้องตามและแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะตามได้ทุกตัวนะ เพราะว่าหุ้นบางตัวการซื้อเป็นล้านหุ้นหลักล้านหุ้นเนี่ยมันคือเรื่องปกติ แต่ว่าตัวเนี้ยมันก็ไม่ปกติไง เออเราก็เลยแบบตามเข้าไปนะคะ พอตามเข้าไปปุ๊บตัวเราเองอ่ะ ก็เลยเกิดความสงสัยว่าเอ้าแล้วที่มันขึ้นมาได้อ่ะมันเพราะอะไร ราคาไม่ไปเนี่ยไม่งงเท่าไหร่นะคะ แต่ว่างงว่าเฮ้ยมันขึ้นมาได้ยังไงก็เลยกลับไปดูข่าวไปดู story ของเขานะคะ ก็เห็นว่าอ่ะเขามีงบการเงินที่ดีขึ้นเติบโตขึ้นนะคะทำให้ไอ้เนี่ยมีกำลังใจในการถือต่อ และอีกวันนึงเนี่ยก็เลยมาเฝ้าตัว bid offer อีกก็เห็นว่าเฮ้ย bid offer หนาอีกแล้วอะไม่ยุบลงเลยคือ volume ไม่มีการแผ่วนะคะ ไม่แผ่วเขาไม่ยอมเลย เราก็เลยถือต่ออีกวันหนึ่งซึ่งโอเคเรารับได้นะ รับได้ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตั้ง stop loss เอาไว้นะคะ ค่อนข้างลึกด้วยเพราะว่างบการเงินดีใช่ไหม ทีนี้พออีกหนึ่งวัน ยี่สิบห้า ราคาเขาก็มีการพุ่งขึ้นไปค่ะ แล้วก็ขายไปได้นะคะ ในราคาประมาณ สามจุดห้าศูนย์ จะพูดว่าประมาณก็ไม่ได้ ใช่เราขายหมูนะคะ สามจุดห้าศูนย์ ก็ขายไปแล้ว เพราะว่าไม่มีเวลาเฝ้าวันนี้ไม่ได้เฝ้าเลย ขายไปเรียบร้อยนะคะ เขาก็ขึ้นไปต่อนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือจะลงนะ แต่เราก็คิดว่าอ่ะน่าจะประมาณนี้ดูจาก bid offer นะคะ ที่เขาขวางเอาไว้เนาะ พอขายไปเรียบร้อยแล้วก็กลายเป็นว่าโอเคมันขึ้นไปต่อได้นะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไหมก็ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเราได้กำไรมาค่อนข้างที่จะหลายช่องอยู่นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดได้เห็นว่าหุ้นตัวไหนที่มีงบการเงินดีแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะถือยาวหน่อยแล้วก็ใส่ไม้ใหญ่นะคะ กล้าที่จะเพิ่มทุนเข้าไปนะคะ แต่ถ้าเกิดเข้าไปดูเฮ้ยงบการเงินไม่ดีอ่ะติดลบมาตลอดเลยแบบนี้ไอ้ก็จะไม่กล้าใส่ไม้ใหญ่ๆนะคะ ก็จะถือไม้เล็กๆ เอาไว้แบบลองเสี่ยงดูนะคะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆเนี่ยก็ไปลองดูกันนะสำหรับหน้ากราฟที่ตัวเองตั้งค่าเอาไว้นะคะ วันนี้เนี่ยก็เป็นการเล่นแบบไล่ราคาเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่ากลัวว่าจะเสี่ยงไอแนะนำว่าให้เล่นด้วยวิธีการ buy on dip นะคะ จะปลอดภัยกว่าค่ะ คือรอให้เขาย่อตัวแล้วก็ค่อยเข้าไปเก็บค่ะ
เพื่อนๆที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Money Hero ด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปแล้วก็คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ หรือท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนก็สามารถที่จะคลิกที่คำว่าสมัคร เพื่อที่จะเลือกแพ็กเกจในการสมัครสมาชิก ไม่ว่าคุณจะเลือกแพ็กเกจไหนก็จะได้รับหุ้นการบ้านจากเราทุกสัปดาห์ และก็ยังมีคลิปที่เราเปิดให้ดูเฉพาะสมาชิกด้วยนะคะ เป็นการไลฟ์สดตอบคำถามที่เพื่อนๆถามเข้ามาค่ะ เฉพาะสมาชิกเท่านั้น และสุดท้ายขอฝากช่องทางในการติดตามของไอแลนด์เองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram ททิชาจตุรบุญ และ Facebook Fanpage ททิชาจตุรบุญพิมพ์เป็นภาษาไทยค่ะ และต้องขอชี้แนะว่าคลิปนี้ไอแลนด์ไม่ได้สนับสนุนให้คุณต้องไปซื้อหรือว่าขายหุ้นตัวใดตามนะคะ ไม่ได้เป็นการชี้แนะแต่อย่างใดค่ะ เพียงแต่ว่าเรายกตัวอย่างขึ้นมาให้ได้เห็นภาพเท่านั้นสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสนุกสนานกับการ Day Trade และก็พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ